กราบนมัสการหลวงตาคุณแม่ชีแล้วก็กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ
สงสัยอะไร
ก็เหมือนกับว่าทุกวันนี้ก็เรียนรู้ว่า มันไม่มีอะไรจริง เที่ยงแท้ยั่งยืนอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ เวลาบางทีถ้าเรา ยึด เหมือนเป็นบ้าอย่างเงี้ยค่ะก็คือยึดยึดแต่ว่าพอสติมาก็จะรู้ว่า เราก็ยึดอยู่กับ สิ่งที่มันไม่จริง อย่างเงี้ยเจ้าค่ะก็เรียนรู้แบบนี้ไปว่า มันมันมีแบบปลอมๆทุกอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
ก็อย่างนั้นแหละก็เป็นอย่างนั้นแหละ แต่มันเหมือนกับมัน มันรู้ความจริงแต่รู้แบบไหลๆเว้ย มันไม่ใช่แบบว่า มันไม่มีผู้ติดไปไม่มีผู้รู้ไม่มีผู้ดูไม่มีผู้ติดไป มันเหมือนอย่างไหลๆอยู่ มันแต่ความรู้ความจริงก็มันก็รู้อยู่พูดมาแล้วถูกต้องหมดเลยตามสัจธรรมความจริง แต่มันเหมือนกับว่ามันมีผู้มีมีตัวเราที่ที่มันไม่มียืนพื้นไว้เป็นตัวที่ไม่จริงอ่ะยืนพื้นไว้
ก็เหมือนมีเราเฝ้ารอผลของมันเจ้าค่ะ
ใช่แล้วเราก็มีคนดูอยู่เฝ้าดูเฝ้ารู้เฝ้าเฝ้าละเฝ้าปล่อยเฝ้าวางเฝ้ารอผล ไอ้ตัวเนี้ยเราเห็นว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นสังขารที่ที่เกิดดับแต่เราเห็นว่าเป็นตัวจริง
ก็คือให้ดูว่า เหมือนให้มันตายไปเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่มันก็คือต้องมันก็เป็นสิ่งเกิดตายอยู่แล้วตลอดเวลาไม่มีตัวจริง ไม่มีตัวจริงไม่มี ตัวจริงที่เที่ยงแท้ไม่มี ตัวเราที่ไม่ได้นิพพานเที่ยงแท้ก็ไม่มี
เราก็จะถามเรื่องพิจารณากายอะเจ้าค่ะชอบพิจารณา อาการสามสิบสองอะเจ้าค่ะแต่ว่ามันมันไม่ถอดอะค่ะหลวงตาคือเวลามันดูอะมันดูทีเดียวว่าข้างในเนี้ยมันเป็นตับไตไส้พุง ผิวหนังหุ้มอยู่มันไม่ได้เป็นเป็นเราเป็นตัว มันเป็นแค่แค่อวัยวะมารวมกันเป็นธาตุเป็นน้ำอย่างเงี้ยเจ้าค่ะแต่ว่าเวลาถอดอะมัน มันมันไม่ออกมาเจ้าค่ะ
ถ้าไม่ถอดมันไม่มันไม่มันไม่สุดหลุดออกจากตัวไม่ปลงปล่อยวางไม่เหลือตัวตน เราจะพิจารณาคาตัวตนอยู่
แต่มันมันเวลามันดูมันก็ดูว่าอ๋อไอ้เส้นผมไอ้หนังเนี่ยมันไม่ใช่เรา คือดูถ้าดูรวมดูไปเรื่อยๆดูได้ว่า
ก็ดูได้งั้นน่ะเราก็ดูได้เหมือนกันแต่เราในความรู้สึกเราเราก็เคยดูอยู่แต่มันไม่ปลง
ทั้งอัน
มันไม่ปลงปล่อยวางถ้าเรารู้สึกว่าอะไรที่มันหลุดออกจากตัวเราเราก็จะเหลือเหลือไม่เท่าเดิม เช่นเอาผมออกไปเราก็ไม่คนไม่มีผมแล้วลอกหนังออกเราก็ไม่มีคนเป็นคนไม่มีหนังตัวแดงเหลือแต่เลือดเนื้อแดงๆลอกเนื้อเลือดเนื้อออกก็เหลือแต่กระดูกโครงกระดูกแล้วข้างในเป็นอวัยวะผ่าโครงกระดูกออกเห็นตับไตไส้น้อยไส้ใหญ่ม้ามตับปอดหัวใจก็ควักออกควักโยนทิ้งออกไปบนแผ่นดินก็ละลายเป็นดินเป็นดินดินดินสลายมาจะดินกลับคืนสู่ดินมาจะดินกลับคืนสู่ดินถ้ามันอยู่ในตัวมันไม่รู้สึกว่าเป็นดินมันมันมันเป็นของสดๆยังไงไม่ทราบแต่ถ้ามันออกจากตัวไปโยนลงไปในดินมันก็จะเน่าแล้วซึมหายไปในดินมาจากดินกลับคืนสู่ดิน น้ำเลือดก็โยนใส่น้ำทะเลไปมาจากน้ำกลับคืนสู่น้ำลมก็โยนใส่ ใส่อากาศไปก็มาจากอากาศกลับคืนสู่อากาศไฟก็โยนใส่คืนอากาศไป ไม่เหลือตัวตนไม่เหลือตัวตนไม่เหลืออะไร อันเนี้ยมันทำให้ไม่เหลือจริงๆ แต่ถ้าอยู่ในในตัวเราพิจารณาไงมันก็มันยังเหลือคาเป็นตัวตนไม่รู้เป็นเพราะอะไรเราก็ทำไม่ได้ถ้าไปคาใส่ตัวไว้แต่เราถอดลงดินก็เป็นดินถอดลงน้ำก็เป็นน้ำถอดลง ลงไปลมก็ไปลมอากาศหายไปถอดไปเป็นไฟเป็นความร้อนก็ระเหยไประเหิดไปหมด ทีนี้เวลาถอดลงดินเป็นอวัยวะบางทีมันก็ไม่เน่าก็เราก็เอาไฟเผา น้อมเอาไฟไฟจุดไฟให้ติด แล้วก็ไฟเผาก็ละลายหายลงไปดินไปขี้เถ้ากลายเป็นขี้เถ้าธุลีเป็นดินไป นี่เราก็ทำแบบนี้เราก็สอนคนอื่นแบบนี้แต่เวลาเราเราอยู่ในตัวน้อมในตัวมันไม่ปรงไม่รู้เป็นไร มันมันมันของเป็นของสดๆดูตัวเองผ่าดูตัวเองเงี้ยสดๆร่างกายสดๆมันไม่รู้สึกตัวเองไม่มีตัวตน
อย่างนี้ก็คือแต่ว่าถอดเนี่ยจะถอดหนังออกหรือจะถอดอวัยวะ
ได้หมดได้หมดขอให้ไม่
ก่อนก็ได้
ขอให้ในตัวเราถอดออกแล้วไม่เหลือเท่าเดิมไปเรื่อยๆทุกชิ้นทุกชิ้นทุกชิ้น
อ๋อ แต่ว่ามันถ้าสมมุติในรอบนึงมันอาจจะเฉพาะถอดแต่หนังอย่างเดียวให้มันแบบกระจ่างแจ้งอย่างนี้ไปเลยไหมเจ้าคะ
เออ ได้ได้ก็ได้ ได้ เพราะว่าบางทีเราตั้งใจจะถอดไอ้เนี่ยเอาแล้วมันไปถอดไอ้นั่นออกเฉยๆเลยมันไม่เกี่ยวกันกับเรา บางทีเราดูกระดูก เพ่งกระดูกจะถอดกระดูกมันไปเห็นไส้ไหล เราก็จะดูกระดูกมันก็จะเห็นไส้ไหลอยู่นั่นเนี่ย สู้กับมัน จนท้ายสู้มันไม่ไหวเอ้า งั้นย้ายมาดูไส้ ดูไส้ไหลออกดูไส้ไหลออกไปทิ้งไปกองกับพื้นดิน อ้าวดูไส้ไหลมันไปเห็นกระดูกเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้วะพอเราจะดูกระดูกมันไปเห็นโครงกระดูกเห็นกระดูกจะแยกกระดูกออกมันเห็นไส้ไหลพอเห็นไส้ไหลอ้าวพอจะดูไส้ไหลให้จะชัดอะไรงั้นก็ดูไส้ไหลไปเลยอ้าวมันไปเห็นโครงกระดูกมันไม่ค่อยจะเชื่อฟัง จิตมันเป็นอนัตตาไม่ค่อยจะเชื่อฟังเรา เป็นอนัตตาอนัตตา
อย่างนี้ก็คือแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราถอดแล้วเนี่ยก็คือ ให้ถอดแล้วยังไงก็ต้องให้มันเป็นดินไปด้วย
ใช่ใช่เป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟไป
ในในรอบนั้นใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่
แต่ว่าจะจะหมดครบสามสิบสองหรือเปล่าก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วก็ไอ้อย่างหนึ่งนะเห็นไหมเมื่อวันก่อนก็มีคนปรึกษาเราไอ้ เนี่ยว่า ไอ้ ตายเพ่งใส่ตัวเองตายเน่าเน่าเน่าก็ตัวเองยังไปชีวิตอยู่จะไปเน่าได้ไงเนาะ มันจะเพ่งงี้ไม่ได้เนี่ยก็จะผิด ไปเพ่งใส่ตัวเองให้มันเน่าเน่าเดี๋ยวนี้เน่าเพ่งอัดใส่ตัวเองให้เน่าเน่ามันก็ดำไปหมดเลยอย่างเงี้ย ไม่ใช่มันทำไม่ได้มันคือต้องน้อมว่าเมื่อเราตายแล้วมีสภาพเป็นยังไงเราตายแล้วจะต้องมีสภาพเหมือนอย่างนี้เนี่ยเหมือนกับคนตายที่เราดูจากรูปอินเทอร์เน็ตเนี่ยดูเยอะๆดูเยอะๆดูเยอะเราตายแล้วจะต้องมีสภาพเน่าแบบนี้แน่เราตายแล้วจะต้องมีสภาพเน่าอย่างนี้ไม่ใช่เพ่งสดๆให้มันเน่าต่อหน้าต่อตาเห็นอย่างเงี้ยหนอนขึ้นอย่างนี้เลยมันจะเห็นได้ไงไม่เห็นหรอกนอกนั้นน่ะนอกจากว่าบางคนเขาบอกว่าเขาผัดแป้งดีๆอ่ะ ผัดแป้งดีแขนเขามีหนอนขึ้นเต็มหมดนะอันนี้มันขึ้นมาแล้วก็แล้วไปพอมันขึ้นมาแล้วก็น้อมพิจารณาตรงนั้นไปเลย
แต่ว่าสมาธิไม่ค่อย ไม่ค่อยพอเจ้าค่ะคือเพ่งได้สักพักก็จะ ไปเรื่องอื่น ต้องทำยังไงบ้างเจ้าค่ะ
คือทำยังไงให้กิเลสตัณหาอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานกิเลสตัณหาในใจอ่ะ มันไม่ไหลไปตามไม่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 ได้ว่ามีอยู่ตลอดเวลาคือไม่ติดมันก็จะละลายไปเองไม่มีผู้หลงติดไปกับมันไม่มีผู้หลงไปพยายามไปพยายามทำลายมันมันก็ละลายไปเอง คือไม่ใช่หลงติดไปกับมันแล้วหรือว่าไปทำลายมันนะถ้าหลงติดไปกับมันหรือไปทำลายมันมันยิ่งหนาใหญ่ เมฆมันยิ่งหนาแต่ถ้ามันมีอยู่เนี่ยแล้วไม่หลงติดไปกับมันไม่ไม่คิดทำลายมันเห็นว่ามันเป็นแค่ของแขกจรมา เนี่ยอุปกิเลสมันแขกจรมาแขกแขกมาบ้านเราอะเรามันมาเรียกขายของหน้าบ้านเนี่ยเนี่ย มาเรียก นู่นเรียกนี่หรือพวกที่แปดมงกุฎคอนเซนเตอร์เป็นแขกมาเงี้ย คนที่เราไม่รู้จักเป็นแขกมา มาเรียกอยู่นู่นไหนเรียก เราก็ไม่ออกไปรับแล้วก็ไม่ต้องออกไปไล่เขาเดี๋ยวไม่มีใครไป ไปรับเขาไปต้อนรับเขาเขาเขาก็ทนไม่ได้เขาก็ต้องไปของเขาเอง แบบนั้นเนี่ย กิเลสได้จิตเหมือนแขกจรมาอย่าไปติดต่อกับเขาอย่าทำเป็นไปขับไล่เขา แล้วก็ไม่ต้องไป เสวนาด้วยไม่ต้องติดไปกับเขามันก็ไม่เขาก็ไปเขาเองเกิดมาเกิดขึ้นมาแล้วเขาก็ไปเขาเองแต่นี่เรา รู้สึกว่าเวลามันเกิดขึ้นเราก็หงุดหงิดแล้วเราก็ไปเป็นมันด้วยผสมผสมลงเลย เข้าใจไหม
ต้อง เข้าใจก็คือ
ไปเป็นมันด้วยแล้วก็พอมันไม่หายไปมันมีมันไม่สบายไม่ไม่สว่างสวัยไม่มันแน่นแน่นจุกจุกอึดอัดทึบๆเราก็หงุดหงิดมันด้วยรำคาญมันด้วยวุดวัดวุดวัดเฮ้ยให้เฮ้ยให้ มันเหมือนกับลมเสียอารมณ์เสียพูดง่ายเหมือนกับคนตดเหม็นเนี่ย เหมือนคนตดออกมาเหม็นเหม็นมากเลยท้องไม่ดีท้องเสีย มันคล้ายๆงั้นน่ะ
ก็ ให้มีสติอยู่กับปัจจุบันที่ณขณะนี้
เออให้มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมจากปัจจุบันแล้วก็อะไรมันมันมันเกิดขึ้นมาแล้วปล่อยมันไหลไปเองเกิดมาแล้วก็ไหลไปเองเกิดมาจะดีจะชั่วสุขทุกข์บุญบาปกุศลกุศลกิเลสปล่อยไม่มีไปยุ่งกับมันมันก็จะไหลไปเองไม่ไม่ไม่มีใครไปยุ่งกับมันมันก็ไหลมันไปเอง
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
เรามันเหมือนอารมณ์เสียร่วมกับมันนะ
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
เออมันมันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราไปไปยุ่งกับมันมันก็ไหลมันก็หายไปเองมันก็ละลายมันไปเองมันเรื่องของธรรมชาติพอมีอะไรเกิดขึ้นไปต้องไปยุ่งกับมันอ่ะมันก็ละลายมันไปเองไม่ใช่ว่าเราไปดูให้มันจนมันละลายอยากให้มันละลายอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่นะอันนี้มันเข้าไปยุ่งกับมัน ไม่ไม่ใช่ไปอยากให้มันละลายไปมันเป็นยังไงก็ปล่อยมันเป็นไปอย่างนั้นแหละเดี๋ยวมันก็ละลายมันไปเองไม่ได้เชื่อนะไม่ใช่หน้าที่ของเรา กิเลสมันก็เกิดมาเองมันก็ดับไปเองเกิดมาเองสังขารทั้งปวงมันเกิดมาเองก็ดับไปเองเกิดมาเองก็ดับไปเองไม่ใช่หน้าที่เราที่จะไปจัดการมันยิ่งไปกัดจัดการมันจะเป็นกิเลสซ้อนกิเลส มันจะกลายเป็นอารมณ์เสียตลอดอย่างเงี้ยลองเดี๋ยวอยู่เฉยๆเดี๋ยวมันก็ละลายมันไปเองมันเหมือนเป็นก้อนน้ำแข็งอ่ะมันจะระเหิดมันไปเอง เอาวางทิ้งไว้อ่ะมันค่อยละลายระเหิดมันไปเอง นี่คือธรรมชาติอารมณ์ความคิดอารมณ์อะไรต่างๆในใจมันมันอยู่ไม่ได้แล้วมันมันจะระเหิดระเหยไปเหมือนน้ำเหมือนน้ำแข็งอ่ะ เหมือนก้อนน้ำแข็งอ่ะแต่ถ้าเราเนี่ยไปอยากให้มันหายเร็วๆไปยุ่งกับมันไปวุ่นวายกับมันมันยิ่งเพิ่ม เพิ่มปริมาณหนาแน่นขึ้นแทนที่มันจะระเหิดระเหยไป
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
เออเราก็ปฏิบัติอย่างเงี้ยอดทนอย่างเดียวก็เรียกอดทนไม่ใช่ไปอดทนอาการแล้วดูให้มันหายไป อดทนเป็นเลิศคือที่จะไม่ไปยุ่งกับอาการ มันเป็นยังไงก็ยอมรับมันตามความเป็นจริงปล่อยมันเป็นไปอย่างที่มันเป็น มันเป็นยังไงก็ปล่อยมันเป็นไปอย่างนั้นเนี่ย มันเป็นยังไงก็ปล่อยมันเป็นไปอย่างนั้นเนี่ยปล่อยมันเป็นอย่างที่มันเป็นเรานึกในใจแต่เพียงว่ากูไม่ได้ทำมึงเกิดมามึงเกิดมาเองมึงก็ดับไปเอง กูก็ไม่มีตัวตนที่แท้จริงเป็นสัพเพธรรมานัตตาเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเกิดมาขึ้นมาในใจอ่ะมันว่าดีชั่วสุขทุกข์บุญบาปกุศลอกุศลอะไรมึงเกิดมาเองมึงก็ต้องดับไปเองมึงเกิดขึ้นมาเองก็ดับไปเองกูไม่ได้ทำให้มึงเกิดนี่กูก็ไม่ต้องไป ไล่ดับมึงเพราะกูก็ไม่มีตัวตน เนี่ยมันก็ เราก็ว่าแบบเนี้ยสอนอย่างเงี้ยเราก็ปฏิบัติของเราอย่างเงี้ยมันมันมีอะไรเราไม่ยุ่งกับมันเลย มันก็ดับเห็นมันดับละลายไปเองระเหิดไปเองระเหยไปเอง แต่ที่สุดอะ ไม่ว่าจะเป็นกิเลสเป็นอาการถูกใจไม่ถูกใจจะเป็นกิเลสรุนแรงขนาดไหนเป็นกิเลสตัณหาไง คือ อย่าไปยุ่งกับมันเนี่ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเลยระเหิดไปเองแล้วมันระเหยไปเองทุกทีเลย เราเลยเห็นว่าเอออยู่อยู่เฉยๆดีกว่าไม่ใช่อยู่เฉยๆทำจิตเฉยๆนะอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่า จะทำอะไรก็ทำไปแต่อย่าไปยุ่งกับมันไอ้พวกอาการภายในร่างกายจิตใจมันจะดีชั่วสุขทุกข์บุญบาปกุศลอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไหลไปกับมันอย่าหลงติดไปกับมันอย่าไปไล่ดับมันอย่าไปทำอะไรกับมันอย่าไปยุ่งกับมัน อย่าไปยุ่งกับมันคืออย่าหลงติดไปกับมันไหลไปกับมันหรือว่าไปพยายามได้ไล่ดับมันหนีมันกลัวมัน ไม่ต้องไปสนใจมันเลยแต่เห็นอยู่รู้อยู่แต่ก็ทำอะไรก็ทำไป เดี๋ยวมันก็เลยไปทุกทีเหมือนไม่เห็นไม่เหลืออะไรเลยเดี๋ยวก็เลยไปมันมาแล้วก็เลยไปเอง นึกในใจว่ากูไม่ได้ทำเกิดนี่ว่ามึงเกิดเองมึงเสือกเกิดมาเองมึงก็ดับไปเองมึงเสือกเกิดมาเองมึงก็ดับไปมึงเองช่างแม่ง ไม่เกี่ยวกับกูเว้ยนะกูไม่มีตัวตนอย่างเงี้ยมันต้องเด็ดขาด เราทำอะไรเราก็เด็ดขาดไปเลย ไม่ใช่ว่าอ้อยอ้อยอิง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 อ้อยอ้อยอย่างเงี้ย อ่อยเหยื่อ เออ
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจเจ้าค่ะ